หลายๆคนก็เริ่มที่จะสลัดผ้า
อื
ถ่ายซัมเมอร์แล้วแต่ก็ยังไม่เห็นสาวกระแตถ่ายสักทีนะพี่เต้ยนะ
ม ครับ
ทางเนื้อในเลยบอกว่าหลังจากที่บอกไปว่าหายหน้าหายตาไปไม่ค่อยรับงานถ่ายเซ็กซี่อวดเต้าบึ้มเหมือนเคยสักเท่าไหร่ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยทั้งสาวน้อยสาวใหญ่หรือว่าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เนี่ยนะคะ
ครับ
คิดถึงไซส์ดุมๆของสาวกระแตงานนี้ต้องบอกว่ารอจนเหี่ยวกันไปก่อนเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าสาวกระแตเนี่ยขอพักก่อนก็แหมพี่เต้ยคะ
ครับ
เตรียมตัวจะแต่งงานแล้วจะมาโป๊เปลือย
อ๋อไม่ได้ละไม่ได้ละ
อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแล้วเขาก็เลยบอกเลยค่ะตอนนี้เนี่ยยังคงไม่รับค่ะอยากพักบ้างอะไรบ้างกลัวคนดูเนี่ยจะเบื่อบางทีแบบเฮ้ยโชว์บ่อยๆมันเหมือนกลายเป็นชินนึกออกไหม
ครับ อืม เออ แต่จริงเปิดบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะคือว่า
ใช่
นานๆเปิดทิ้งแล้วตู้มมาเลยแบบโอ้โห
ถูกอันนั้นน่าดูคือแบบบางคนแบบอุ้ยเบื่ออีกแล้ว
อย่างเงี้ยดีกว่าเออ อีกแล้วเปิดเอ้ากระแตอีกแล้วเหรอเออ
อีกแล้ว เห็นแล้วชินละไม่ดูแล้วอะไรอย่างนี้สาวกระแตก็เลยแบบเดี๋ยวพักก่อนนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ใกล้จะแต่งงานแล้วด้วยนั่นเองค่ะเขาบอกว่าใช่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายเล่มนะที่ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลยแต่ว่าบางเล่มเนี่ยคอนเซปต์มันยังไม่ใช่เท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ได้คุยรายละเอียดอะไรเยอะเลยนะแต่ในใจคิดว่ายังไม่รับด้วยค่ะเพราะว่าแต่ละงานที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยต้องถ่ายเนี่ยมันต้องตัดสินใจนานพอสมควรต้องดูคอนเซปต์ดูรูปแบบดูเสื้อผ้านี้จะโป๊ไปไหมดูแรงเกินไปไหมถ้าปล่อยออกมาแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น อ๋อเหรอฮะอ๋อ อืม ครับ อืม อ๋อ
feedback กลับมาจะดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนี้เขาก็เลยต้องดูรายละเอียดให้เยอะหน่อยนั่นเองค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็อยากพักผ่อนด้วยแหละนะอันที่จริงแล้วเนี่ยคือเริ่มเบื่อเบื่อก็เลยอยากพักเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับหลุยหนุ่มหลุยแฟนเขาเลยนะ
ครับ อืม
ว่าจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรให้อิสระในการทำงานของเราไม่ได้หวงไม่ได้หึงไม่ได้ห้ามไม่ได้กลัวจะโป๊หรือว่าอะไรเลยแต่เราแค่รู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาอะไรแบบนี้มากกว่านั่นเองค่ะอีกอย่างเนี่ยงานอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่ง
ครับ อ๋อครับ อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลรูปร่างตัวเองสักเท่าไหร่นะคือตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมจริงๆค่ะก็เลยอยากให้แฟนๆเนี่ยติดตามผลงานของเราในแบบอื่นๆไปก่อนไม่ว่าจะเป็นเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีละครแล้วก็ใกล้ที่จะแข่งรถอีกแล้วด้วย
อืม ครับเรื่องคือว่าหุ่นไม่พร้อมด้วยแล้วก็อาจจะคอนเซปต์ยังไม่ตรงด้วยนะสุดท้ายก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนอืม
ใช่เหมือนเขาประมาณบอกว่าแบบเฮ้ยมันใกล้จะแข่งรถก็เลยไปโฟกัสทั้งเรื่องการแข่งรถอะไรอย่างนั้นมากกว่าต้องซ้อมต้องลงสนามอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่มีเวลาฟิตหุ่นหรือว่าดูแลร่างกายตัวเองบางทีแบบเฮ้ยไม่ได้ดูแลพอถ่ายออกมาภาพไม่สวยคนดูก็ติอีกอ่ะก็เลยแข่งรถไปก่อนเดี๋ยวรอดูว่าแบบเดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ออกมาไหม
อ๋ออืมอืม ครับ อืม เออ เดี๋ยวเอาแบบว่าหายไปเงียบๆโผล่มาตุ้มเดียว
ตุ้มอะไรอย่างงี้
อ่ะรอติดตามผลงานกันต่อไปกระแตสุภักษรนะครับมากันที่อีกหนึ่งสาวดีกว่าดีเจต้นหอมครับไม่สวยแต่คันมากนะฮะถูกเมาส์ชอบบินไปกินตับนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดีเจสาวสวยนะครับปากกล้านะครับที่เรียกได้ว่าโอ้โหเวลาเขาพูดหรือว่าเขาอะไรเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ นั่นสิ ค่ะ เจ็บนะ
โอ้โหหลายๆคนว่าค่อนข้างที่จะเจ็บกันมากๆนะสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลานะครับหน้าตา คือเขาเขียนมาแบบว่า
เออ
ถึงว่าหน้าตาอาจจะไม่สวยมากเนี่ยแต่เป็นข่าวกับผู้ชาย
แต่สวยนะ
แต่สวยคือเราว่าสวยอาจจะ
บางทีคือสวยเนี่ยคนเราผู้หญิงเนี่ยจะสวยมันบางทีมันไม่ได้สวยที่หน้าตานะพี่เต้ยบางทีแบบเฮ้ยเขาอาจจะมีเสน่ห์ทางอะไรก็ช่างอย่างดีเจต้นหอมเนี่ยคือเสน่ห์เขาคือการพูด
ครับครับ ครับ
แล้วก็แบบเฮ้ยเป็นคนตลกดูแล้วเหมือนจะ friendly อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นนะครับและที่สำคัญคือหน้าตาอาจจะไม่สวยมากนะครับแต่ว่าเคยมีข่าวกับพระเอกมาหลายคนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบอยปกรณ์นะฮะคุณแท็กภรัณยูนะครับดีเจป๊อปนะฮะแต่ว่าแต่ละที่มันเขาบอกว่าแต่ละรายนี่แซ่บๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ เออคือแต่ละชื่อนะ
แต่ว่าล่าสุดครับมีข่าวว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ไปตะเวนกินตับผู้ชายโอ้โห
<laughs>
เจอข่าวแบบนี้ครับคุณต้นหอมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห คือไปเนี่ยไปมาจริงนะฮะคือว่าไปพักผ่อนนะฮะหลังจากที่ทำงานมาค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับแล้วคือไปพักผ่อนอย่างเดียวไม่ได้ไปกินตรงกินตับเด็กหนุ่มญี่ปุ่นไม่มี
อืม <laughs>
คือแต่เนี่ย
เออคือไปกินตับเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะกินตับเด็กญี่ปุ่นโอ้โห
แล้วไปกินตับที่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นว่าจริงๆเนี่ยมันไม่มีแบบนั้นหรอกแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าจริงๆแล้วด้วยลุคเขาด้วยอะไรของเขาจะดูว่าต้นหอมดูเป็นคนแรง
ค่ะ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยพูดแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกนะเหมือนแรงแบบมันหน้าที่อะไรอย่างงี้ character
ประมาณนั้นคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า friendly นิดนึงนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ไม่มีการวางภาพหรือว่าวางมาดสักเท่าไหร่หลายคนอาจจะมีการแซวกันเฉยๆนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับรวมไปถึงที่บอกว่าห่วงภาพลักษณ์ตัวเองหรือเปล่าว่ารู้สึกว่าพอมีภาพลักษณ์ออกไปแบบนี้มันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ห่วงเลยค่ะแล้วก็บอกว่าไม่แคร์อยู่แล้วว่าโลกจะไปทางไหนคนรอบข้างเข้าใจก็พอดีกว่าครับ
อืม ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งสาวกันดีกว่าค่ะพี่เต้ยค่ะกับสาวเบลล่ารานีของเราค่ะที่หนังสือพิมพ์ซุปเปอร์บันเทิงเนี่ยโอ้โหพาดหัวข่าวแซ่บอีกแล้วนะว่าเบลล่าไม่ทิ้งลายมือชงควงอ้ำดริ้งผับย่านทองหล่อ
ครับ ครับ นี่ โอ้โหเป็นหนึ่งสาวนะครับที่เรียกได้ว่ามีข่าวนะฮะเรื่องของ
<laughs> ดิ้งดิ้งเนี่ย
ดิ้งดิ้งเนี่ยบ่อยมากเลย
คือตอนแรกก็อะไรนะซ้อนท้ายหนุ่มเวียไปเห็นแถว RCA ไปดิ้งไปเดิงอะไรอย่างงี้ 2-3 รอบที่ข่าวออกมา
ประมาณนั้น ครับแต่ว่าตอนนี้ฮะ
ย้ายแล้วไม่ไปแล้ว RCA เบื่อ
ไปไหน
ทองหล่อ
ทองหล่อ <laughs> แล้วไม่ได้ไปกับเวียกับวีด้วยนะ
ไม่ได้ไปกับเวียกับวีนะจ๊ะ
ไปกับใครครับ
ไปข้ามช่องเลยอ้ำข้ามช่องได้ไงต้องบอกว่าเพื่อนร่วมช่องตัวเองสิหนุ่มอ้ำอธิชาตินั่นเองค่ะเขาบอกว่าพักการเป็นสกอยมือชงเลิกเที่ยวเลิกดื่มมานานก็พักใหญ่เพราะว่าภาพลักษณ์เสียหายคือข่าวไอ้ดิ้งเนี่ยภาพหลุดออกมาเมาแล้วแบบมีภาพแนบอะไรกับหนุ่มเวียอะไรอย่างงี้ออกมาอยู่บ่อยๆเนาะตอนนี้เขาบอกว่าพอมาสนิทกับหนุ่มอ้ำอธิชาติในละครที่ต้องเล่นด้วยกันอย่างเพลิงฉิมพลีเนี่ยนะคะก็มีข่าวว่าเบลล่ารานีเนี่ยแอบกลับไปเป็นมือชงนักริ้งอีกหนึ่งครั้งกับหนุ่มอ้ำที่ผับดังย่านทองหล่อ
ครับครับ ครับ เอาสิเอาสิ
อย่างที่บอกไปพี่เต้ยค่ะย้ายฝั่งค่ะ
ครับ <coughs>
ไปกับเวียกับวีไป RCA
ครับ
พอมากับเพื่อนร่วมช่องอย่างหนุ่มอ้ำเนี่ยทองหล่อ
ประมาณทางผ่านเปล่าอะไรอย่างนี้นะทางผ่านทางผ่าน
นี่เขาบอกว่าคือวันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แอบหรือไม่ได้อะไรเลยเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะคะหลังจากเสร็จงานแล้วไปแบบว่าได้กลับรถตู้คันเดียวกันกับพี่อ้ำเท่านั้นเองไม่ได้ไปดิ้ง จะเอาแรงที่ไหนดิ้งคะ
ครับ
ถ่ายละคร7วันแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยถ้าโมมาดิ้งแดงดังโอ
อืม ไม่น่าไหว้ไม่น่าไหว
ยไม่น่าไหวแน่นอนแล้วเขาก็บอกว่าที่นั่นเนี่ยมันเป็นร้านอาหารคือยอมรับว่าไปมาจริงคือไปทานอาหารไม่ได้เมาไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะยืนยันได้เลยส่วนกับพี่เวียเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะแต่ว่าก็ยังคุยกันเขาลากเสียงยาวเลยพี่เตอร์อุ้ยทำงานเยอะขนาดนี้จะเอาเวลาไปที่ไหนเนี่ยไปคุยกันเนาะส่วนเรื่องอีวราพรที่ยอมรับว่าซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หนุ่มเวียไปทำบุญ
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
วัดย่านาคจริงเบลล่าก็บอกเลยนะคะคือเขาจะพาใครซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปทำบุญเนี่ยเราจะไปว่าอะไรเขาได้
ใช่
คนไปทำบุญนะ
คือจะไปขัดบุญคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้
ถูกต้องค่ะไปทำบุญเนี่ยจะไปขัดได้ยังไงถือว่าเป็นทำส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้รู้จักอะไรเป็นการส่วนตัวกับสาวอีฟส่วนใครอยากจะไปซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่เวียเราก็ให้อิสระเต็มที่เขาไปทำเรื่องดีๆไม่ได้ไปทำเรื่องเสียหายอะไรเลยเขาจะไปคบใครก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ
นะฮะอย่างที่บอกไปครับ
ให้สิทธิ์นั้นของคุณเดี๋ยวนี้ค่ะ
ถูกต้องครับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คือตอนนั้นก็มีข่าวออกมาเนี่ยประมาณว่าคือตอนแรกมีข่าวว่าเหมือนกับคบหาดูใจกันแต่ว่าเวลาไปสัมภาษณ์ทั้งคู่ทั้งคุณเวียนะฮะแล้วก็ทั้งคุณเบลล่าจะเขาก็ตอบประมาณว่าก็เป็นพี่เป็นน้องกันที่สนิทกัน
เป็นพี่เป็นน้องกัน หลายคนก็เลยสงสัยแบบเฮ้ยที่ไม่ยอมบอกว่าเป็นแฟนเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่าพ่อเบลล่าก็ไม่ปลื้ม
ใช่หลายๆคนว่าพ่อเบลล่าดุมาก
แล้วไม่ใช่แค่พ่อเบลล่านะผู้จัดละครหรือว่าผู้ใหญ่ทางช่อง3เนี่ยก็เหมือนกับแบบเฮ้ยรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ห่างหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าก็เป็นห่วงภาพลักษณ์ของเด็กในสังกัดด้วยเพราะว่าแต่ละข่าวที่มันออกมาอะไรเงี้ย
อ๋อ ประมาณนั้น มันไม่ค่อยดีเนาะ
ภาพแนบชิดกันเหมือนตอนเมาอ่าวไปดื่มไปดิ้งอะไรอย่างงี้ด้วยกันอีก
ประมาณนั้นคือถ้าใครได้ติดตามสัมภาษณ์ของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์เวลาก็ถามถึงพ่อเบลล่าเนี่ยคุณเวียจะแบบว่านิ่งๆ
ใช่ไม่ค่อยตอบ
สงบสงบคืออาจจะไม่กล้าตอบนะครับและเป็นธรรมดาแหละพ่อ
ก็เกรงใจผู้ใหญ่เนาะ
ก็ต้องรักลูกเป็นธรรมดาอยู่แล้วและที่สำคัญ
ใช่แล้ว
ลูกเป็นนางเอกนะฮะทางช่อง3ด้วยนะครับก็ หลายคน
ที่ห่วงเนี่ยไอ้เป็นพอหนูว่าเป็นเพราะข่าวเพราะภาพที่มันออกมาอะไรเงี้ยคือถ้ามีข่าวแบบเฮ้ยไปกินข้าวกันสองคนนะไปกินข้าวสองคนบ่อยๆแต่ปากบอกไม่ได้เป็นอะไรกันแต่นี่มันดันแบบเฮ้ยไปเจอภาพในร้านเหล้าไง
ประมาณนั้น คือ บางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เปิดตัวกับทางผู้ใหญ่แล้วพอผู้ใหญ่มาเห็นภาพอ้าวเฮ้ย
มันก็ไม่ดี
ลูกฉันมันยังไงเนี่ยคือถ้าจริงๆแล้วถ้าเราจะคบกันจริงๆนะก็ให้ผู้ใหญ่เขารับรู้ไว้จะได้รู้ว่าอ่ะคบกันนะอะไรนะ
ใช่แล้ว เรียกได้ว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูยกตัวอย่าง
ถูกต้องอ่ะยังไงครับ
คุณเจ๋งบิ๊กแอดกับคุณแนท
คุณเจ๋งโอ๊ยอันนั้นโอเคแล้วนะ
ไม่ใช่พ่อแบบไม่ยอมรับสักที
<laughs> ก็พ่อไม่ยอมไง
คือแบบวางแผนแล้วก็วางแผนอีกก็ยังไม่สำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะนะอ่ะ รอติดตามแล้วกันก็คุณเวียคุณเบลล่าแต่ว่าหลายๆคนว่าอยากให้เบลล่าเนี่ยจิ้นกับนี่ไงเจมส์จิรายุ
ก็ไอ้นี่ไงไอ้สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
<laughs> หลายๆคนยังว่ายังจิ้นกันอยู่นะทุกวันนี้นะ
เขาเลยเรียกอันนี้นะเป็นอะไรนะจิรานี
จิราน
จิรายุกับีรานีเป็นจิรานี
เป็นจิรานีนะฮะก็อ่ะรอดูจิ้นกันไปแต่ว่าของจริงเนี่ยเขาว่ายังไม่จิ้นกับใครนะตอนนี้เบลล่าก็ขอทำงานก่อน7วัน
ขออยู่ทองหล่อกับพี่อ้ำก่อน
ไม่ใช่อันนั้นก็ไปเมาส์เขาก็ไปกินอาหารเฉยๆอ่ะ หมดเวลาแล้วฮะวันนี้กับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 ค่ะรวมไปถึงขอบคุณผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยก็สามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้นะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ติดชมรายการกันได้ครับที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งช่องทางค่ะสามารถรับชมรายการย้อนหลังของทางสถานีเราได้ทุกรายการเลยที่ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ